รณชัยปราดเข้าไปอุ้มหญิงสาวออกมาจากที่นั่งตอนหน้ารถอย่างรวดเร็ว นางพยาบาลอายุกลางคนขยับตัวเข้าไปประคองถุงเลือดพลาสติกขนาดใหญ่ แล้วถือเดินตามไปที่ห้องลิฟต์ ซึ่งเกือบจะพร้อมๆกันนั้นประตูห้องลิฟต์ก็เปิดพรวดออก รถเข็นแบบที่ใช้ตามโรงพยาบาลถูกเข็นออกมารอรับหญิงสาว พนักงานเข็นรถใบหน้าเป็นรอยแผลเป็นกระดำกระด่างไปหมดทั้งหน้าเข้ามาช่วยประคองหญิงสาวไปนั่งบนเก้าอี้ด้วยท่าทางระมัดระวัง อึดใจต่อมาทั้งหมดก็เข้าไปแออัดยัดเยียดอยู่ในห้องลิฟต์ซึ่งเจาะทะลุจากห้องอิเล็กทรอนิกส์ขึ้นมาบนตัวตึกชั้นบนสุดด้วยท่าทางรีบร้อน ต่อจากนั้น รถเข็นก็พาหญิงสาวหายลับเข้าไปในห้องพยาบาลฉุกเฉิน ซึ่งเพิ่งจะตระเตรียมขึ้นมาอย่างสดๆร้อนๆนั้น ท่อออกซิเจนถูกนำมาครอบที่จมูก อาการเหนื่อยอ่อนของหญิงสาวเท่าที่มองเห็นในครั้งแรกดูท่าทางสดชื่นขึ้นอย่างสังเกตเห็นได้ชัด ชายสูงอายุซึ่งเป็นหัวหน้าของหน่วยงานลึกลับเม้มริมฝีปากแน่น สายตาที่จ้องดูหญิงสาวบังเกิดความเคลือบแคลงใจอยู่คลามคลัน ทั่วทั้งห้องพยาบาลฉุกเฉินดูเหมือนจะเงียบไปเป็นปลิดทิ้งไปชั่วขณะ ทุกคนจ้องสายตาไปที่หญิงสาวซึ่งขณะนี้นอนหลับตาพลิ้มระบายลมหายใจกระชั้นทีจนหน้าอกสะท้อนขึ้นลงมองเห็นถนัดตา รณชัยขยับตัวจะเข้าไป นายแพทย์เอื้อมมือมาจับไหล่ แล้วพูดขึ้นมาเบาๆอย่าเพิ่งเข้าไปกวนใจเธอเลยครับ รอให้ผมเช็คร่างกายของเธอให้เรียบร้อยก่อน หลังจากให้ออกซิเจนเธอแล้วรู้สึกว่าอาการของเธอดีขึ้น หัวหน้าจะไปรอผมที่ตึกโน่นก่อนก็ได้ ประโยคสุดท้ายนายแพทย์หันไปพูดกับหัวหน้าหน่วยงาน พลางสืบเท้าเข้าไปดึงครอบออกซิเจนออกจากจมูกหญิงสาว แล้วยกข้อมือขึ้นมาดูนาฬิกา ต่อจากนั้นก็เอื้อมมือลงไปจับชีพจร ชั่วอึดใจก็หันมาพูดกับหัวหน้าหน่วยงานลึกลับด้วยน้ำเสียงนอบน้อม ชีพจรเต้นปกติแล้วครับ ผมคิดว่าควรจะให้เธอพักผ่อนอีกสัก 2-3 ชั่วโมงค่อยสอบถามเธอ หัวหน้ามีอะไรเร่งด่วนหรือเปล่าครับ ชายสูงอายุนิ่งอึ้งอยู่ชั่วครู่หนึ่งก็หันไปพยักหน้ากับรณชัย ต่อจากนั้นทั้งคู่ก็พากันเดินออกไปจากห้องพยาบาลอย่างรวดเร็ว นายแพทย์หันไปสบตากับนางพยาบาลผู้ช่วย แล้วพยักหน้าไปที่ประตูห้อง นางพยาบาลจะหลดปลายเท้าเดินออกไปล็อกประตูด้วยท่าทางรีบร้อน แล้วหมุนตัวกลับเดินไปที่ตู้เก็บอุปกรณ์การแพทย์ พอเอื้อมมือจะไปดึงลูกบิดที่ห่วงประตูนายแพทย์ก็กระซิบออกมาด้วยน้ำเสียงเครียดๆระวังรหัสคุณยุพดี นางพยาบาลเจ้าของนามยุพดีชะงักเหมือนกับถูกตรึง มือที่เอื้อมไปจะสัมผัสกับลูกบิดถูกลดลงมาแนบอยู่ข้างๆตัว ใบหน้าที่เฉยเมยและเคร่งเครียดอยู่ตลอดเวลาปรากฏเม็ดเหงื่อไหลซึมออกมาเป็นทาง ขวา 246 ซ้าย 635 แล้วหมุนกลับไปที่หมายเลข 8 นายแพทย์เอ่ยเลขรหัสในการเปิดประตูอุปกรณ์การแพทย์ขึ้นมา นางพยาบาลกลั้นหายใจหมุนลูกบิดตามตัวเลขด้วยท่าทางระมัดระวัง แล้วดึงบานประตูออกอย่างช้าๆ ฉีดยาบำรุงกำลังให้เธอเข็มหนึ่ง ต่อจากนั้นเป็นหน้าที่ของผมเอง ผมขอกำชับอีกครั้ง การปฏิบัติงานทุกครั้งขอให้กระทำอย่างรอบคอบที่สุด ถ้าพลาดทั้งผมและคุณจะไม่มีทางได้ออกจากกองบัญชาการแห่งนี้อย่างเด็ดขาด ในขณะที่นางพยาบาลขนยาอยู่ในตู้อุปกรณ์การแพทย์ ชายสูงอายุซึ่งทำหน้าที่เป็นแพทย์ประจำหน่วยงานลึกลับ ก็กำชับลูกน้องคู่ใจด้วยน้ำเสียงเอาจริงเอาจัง นางพยาบาลไม่พูดสักคำ เธอหยิบสลิงสำเร็จรูปขึ้นมาดึงครอบปลายเข็มออกทิ้ง แล้วเดินตรงเข้ามาที่ร่างของหญิงสาว ซึ่งพร้อมๆกับนายแพทย์เอื้อมมือไปหยิบท่อนแขนของหญิงสาวขึ้นมาคลึงด้วยสำลีอยู่ไปมา หัวหน้า ดิฉันกลัววิทยุดักฟัง นางพยาบาลกระซิบพลางชำเลืองดูรอบๆห้องด้วยท่าทางระมัดระวัง เคยมีคุณยุพดี แต่ผมทำให้มันช็อตเมื่อคืนนี้เอง ไว้ใจได้ ช่วยกันตรวจร่างกายคนป่วยนี่ก่อน ผมมั่นใจว่าทีมงานของเราจะต้องส่งข่าวผ่านหญิงสาวคนนี้เข้ามาแน่ๆ นายแพทย์ซึ่งเพิ่งจะเผยโฉมออกมาแล้วว่าเป็นฝ่ายตรงกันข้ามกับหน่วยงานสายฝ่าแลบกระซิบกระซาบ พลางมองดูหญิงสาวที่นอนอยู่บนเตียงเขม็ง แล้วยานี่ล่ะคะหัวหน้า นางพยาบาลย้อนถาม นายแพทย์ไม่ตอบ แต่เอื้อมมือไปหยิบสลิงจากหญิงสาวขึ้นมาอ่านตัวหนังสือบนด้านข้างของหลอดแก้วด้วยความพินิจพิจารณาอยู่ชั่วครู่หนึ่ง แล้วส่งสลิงให้พลางพูดออกมาห้วนๆฉีดยาให้ผมด้วยยุพดี ยาบำรุงหัวใจ แทนที่จะฉีดให้กับคนป่วย กลับถูกฉีดให้กับนายแพทย์ลึกลับที่แฝงตัวเองเข้ามาอยู่ในสายใยแห่งหน่วยงานสายฝ่าแลบเพื่อดำเนินการอย่างใดอย่างหนึ่งกับเพื่อนร่วมทีม ซึ่งอยู่ในคราบของนางพยาบาลประจำกองบัญชาการนั้น หญิงสาวซึ่งพาตัวเองกลับมาถึงกองบัญชาการได้อย่างปาฏิหาริย์ที่สุด โดนตรวจค้นร่างกายจากนายแพทย์ลึกลับด้วยท่าทางรีบร้อน เป็นที่น่าสังเกตว่าในขณะที่โดนตรวจค้น วิริยดานอนลืมตาโพลงนิ่งเฉย เหมือนกับไม่ยินดียินหลายอะไรทั้งสิ้น แม้กระทั่งเสื้อชุดเครื่องแต่งกายของเธอจะโดนบุคคลทั้งสองถอดออกจนหมดสิ้นก็ตามที หลังจากตรวจค้นอย่างละเอียดถี่ถ้วนสำแล้วสำเล่า ทั้งคู่ก็ต้องพบกับความผิดหวัง เพราะไม่มีข่าวสารหรือคำสั่งใดๆติดตัวหญิงสาวมาเลยแม้แต่ชิ้นเดียว หรือทางหน่วยเหนืออาจจะไม่ได้ส่งมา นางพยาบาลกระซิบกระซาบ พร้อมกับฉายมือลูบไปตามตะเข็บเสื้อของหญิงสาวด้วยท่าทางระมัดระวัง นายแพทย์สูงอายุไม่ตอบ สายตาของเขาจ้องมองดูยกทรงสีดำซึ่งห่อหุ้มทรวงอกอันอวบอุ่มของวิริยดาด้วยแววตาที่เคลือบแคลงใจ นางพยาบาลมองตามสายตาของนายแพทย์ แล้วเอื้อมมือไปปลดขอเกี่ยวด้านหลังออก พร้อมๆกับดึงสายยกทรงหลุดออกมาจากทรวงอกของหญิงสาวอย่างรวดเร็ว หญิงสาวขยับตัว สายตาที่กวาดชำเลืองมองไปรอบๆด้านลีลงมองที่หน้าอกอันเปลือยเปล่าของตัวเองอย่างไม่ยินดียินหลาย นายแพทย์สูงอายุเอื้อมมือหยิบยกทรงจากนางพยาบาลไปถือเอาไว้ แต่ทว่าสายตายังคงจ้องจับอยู่ที่พุ่มพวงอันตรการตาซึ่งไหวละลิกตามจังหวะของการหายใจที่ท้าทายสายตาอยู่แค่เอื้อมนั้น แม้กระทั่งนางพยาบาลผู้ซึ่งเป็นหญิงด้วยกันก็ยังอดที่จะชำเลืองดูไม่ได้ สองถันอันอวบอุ่มสมบูรณ์ เนื้อหนังสีงาช้างที่ส่วนบนสุดมีเม็ดทับทิมสีชมพูประดับประดาอยู่สั่นละลิก ลาดลงมาเล็กน้อยบริเวณฐานเนินพระอุมารู้สึกว่าจะคล้อยตามลงมาตามกาลอายุ หญิงสาวขยับตัวลุกขึ้นนั่งพิงพนักเตียงพยาบาลซึ่งเลื่อนปรับระยะได้ พุ่มพวงมโหฬารพันลึกที่สั่นละลิกอยู่ก็แนบสนิทลงมากับช่วงอก ชายสูงอายุพลิกหลังมือเข้าไปช้อนทรวงอกด้านหนึ่งขึ้นมาดูอย่างพินิจพิจารณา ชั่วอึดใจก็ระบายยิ้มออกมาอย่างโล่งอก พบแล้วคุณยุพดี ชายสูงอายุพูดพลางใช้มืออีกข้างหนึ่งเอื้อมไปแกะพลาสติกบางใสที่ปิดทาบอยู่ภายใต้เต้านมข้างหนึ่งของหญิงสาวออกมาด้วยความรีบร้อน อักษรภาษารัสเซียเรียงรายเป็นพืชอยู่ในแผ่นพลาสติกนั้น ชายสูงอายุยกแผ่นพลาสติกดังกล่าวขึ้นส่องกระแสงไฟอยู่ชั่วครู่หนึ่งก็ล้วงไลเตอร์ขึ้นมาจากกระเป๋าเสื้อคลุม แล้วจัดแจงเผาพลาสติกแผ่นนั้นให้ไหม้เป็นจุณไปในชั่วพริบตา มีข่าวอะไรคะหัวหน้า ยุพดีกระซิบถามขึ้นมาเบาๆ วิริยดาโดนฉีดสโคโปลามีนและยาล้างสมองจากหน่วยงานของเรามาแล้ว ทางหน่วยเหนือให้เราประสานงานกับวิริยดาช่วยกันขโมยสมุดรหัสวิทยุในห้องบัญชาการสื่อสาร และพาเธอออกไปจากหน่วยงานดังกล่าวนี้ให้เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้ เร็วคุณยุพดีเรามีเวลาไม่มากนัก ขณะนี้ยาล้างสมองที่เธอได้รับอ่อนกำลังลงเต็มที่แล้ว เราจะต้องกระตุ้นสมองของเธอเดี๋ยวนี้ ประโยคสุดท้ายชายสูงอายุพูดออกมาด้วยน้ำเสียงเร่งร้อน ยุพดีขยับตัวเข้าไปที่ตู้เก็บอุปกรณ์การแพทย์ พอเอื้อมมือเข้าไปหยิบสลิงสำเร็จรูปอันหนึ่งออกมา ชายสูงอายุก็พูดออกมาด้วยน้ำเสียงห้วนๆนั่นยาปลอมยุพดี ของจริงอยู่นี่ ในขณะที่พูดชายสูงอายุก็ล้วงมือลงไปในกระเป๋าเสื้อคลุมหยิบตลับแบนๆออกมาส่งให้กับนางพยาบาล ซึ่งขณะนี้เดินผละออกจากตู้เก็บอุปกรณ์การแพทย์ด้วยท่าทางงงๆผมไม่ไว้ใจหน่วยข่าวกรองของพวกมัน วันหนึ่งคราบที่แท้จริงของพวกเราอาจจะถูกลอกออกมาเป็นชิ้นๆ ผมได้เตรียมทุกสิ่งทุกอย่างเอาไว้พร้อมแล้ว และเมื่อวันนั้นได้มาถึง CIA จะโดนผมย้อนรอยอย่างเจ็บปวดที่สุด เอกสารเครื่องมืออิเล็กทรอนิกส์ตลอดจนยาทุกชนิดเป็นของปลอมที่ผมจงใจทิ้งเอาไว้ทั้งนั้น พร้อมแล้วฉีดยาให้เธอได้เลยยุพดี ยุพดีเดินยาเข้าไปในเส้นเลือดของหญิงสาวด้วยความชำนิชำนาญ อึดใจใหญ่ๆต่อมา น้ำยาสีเขียวซึ่งบรรจุเต็มเอียดอยู่ในสลิงสำเร็จรูปก็หายวับเข้าไปในเส้นเลือดของวิริยดาจนหมดสิ้น หลังจากนั้นไม่นานนัก แววตาอันเลื่อนลอยของหญิงสาวก็มาเกิดประกายวาววับ เธอขยับตัวก้มลงมองดูหน้าอกที่เปลือยเปล่าของตัวเองด้วยความสนเท่ใจ แล้วยกมือทั้งคู่ขึ้นกอดอก พร้อมกับอุทานออกมาด้วยความตกใจ อุ๊ย นี่อะไรกันคะ ทำไม วิริยดาพูดยังไม่ทันจะจบ ชายสูงอายุก็สอดขึ้นมาด้วยน้ำเสียงเรียบๆผมคือนายแพทย์บอนซอฟ โบลาฟบอนซอฟ วิริยดาทรงสุขสะดุ้งเฮือกขึ้นสุดตัว อำนาจของยาล้างสมองกระตุ้นความทรงจำของเธอให้นึกถึงชื่อดังกล่าวที่คอมพิวเตอร์ของหน่วยงาน KGB ได้บรรจุข้อมูลและคำสั่งการปฏิบัติงานลงไปในสมองของเธอมาก่อนแล้วนั้น สวัสดีค่ะคุณหมอบอนซอฟ ดิฉันได้รับคำสั่งจากหน่วยเหนือ ในขณะที่พูดวิริยดาก็เอื้อมมือไปหยิบชุดเสื้อผ้า แล้วลุกขึ้นยืนหันหลังแต่งตัวอย่างหน้าตาเฉย แต่ทว่าสายตาทั้งสองจ้องเขม็งไปที่ยุพดีด้วยความเคลือบแคลงใจ คำพูดหยุดชะงักลงเหมือนกับจะรอฟังคำตอบจากหมอบอนซอฟอยู่ในที ผมลืมแนะนำ คุณยุพดีเป็นผู้ช่วยผมเอง หมอบอนซอฟหันไปพยักหน้ากับนางพยาบาลผู้ช่วย ยุพดียิ้มกับวิริยาเหมือนกับจะแนะนำตัวเอง ต่อจากนั้นก็เคลื่อนที่เข้าไปหาหญิงสาว มือข้างหนึ่งขวาข้อมือของวิริยดาขึ้นมากำเอาไว้แน่น พร้อมๆกับยกนาฬิกาของตัวเองขึ้นมาดู พลางพูดว่า ขอเช็คชีพจรหน่อยค่ะ วิริยดายิ้มแต่ไม่พูด เวลาผ่านไปชั่วอึดใจใหญ่ๆยุพดีก็อ่านการเต้นชีพจรของหญิงสาวออกมาเบาๆเร็วกว่าปกติ10หัวใจกำลังสูบโลหิตเต็มที่ต้องฉีดยาอีกหรือเปล่าคะ ประโยคสุดท้ายยุพดีย้อนถามด้วยน้ำเสียงเอาการเอางาน หมอบอลซอฟสั่นหน้าช้าๆแล้วหันกลับไปมองหน้าหญิงสาว พลางพูดว่า หน่วยเหนือมีคำสั่งมาว่ายังไงครับ สั่งให้ดิฉันมาพบกับหมอบอลซอฟเพื่อหาทางเอารหัสวิทยุจากห้องบัญชาการสื่อสารของ CIA ไปยังกองบัญชาการ KGB ให้เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้ วิริยดาพึมพำออกมาเหมือนกับจะท่องข้อความดังกล่าวนั้นอยู่ในใจ คุณวิริยดาคงจะรู้เส้นทางของกองบัญชาการสื่อสาร หมอบอลสอบย้อนถามขึ้นมาอีกครั้ง วิริยดาพยักหน้า พลางพูดว่า เคยผ่านเข้าไปแค่ครั้งเดียว สิ่งที่ยุ่งยากที่สุดก็คือรหัสผ่าน กองบัญชาการจะเปลี่ยนรหัสผ่านทุกๆ2 ชั่วโมง เคยมีสปายของ KGB สวมรอยเข้ามาครั้งหนึ่ง แต่ไปไม่รอดเพราะแจ้งรหัสผิด หมอบอลสอบก้มหน้าลงมองพื้นห้อง ใบหน้ามีแววยุ่งยากใจ วิริยาขยับตัวเข้ามาจับแขนเสื้อ พลางพูดว่า ดิฉันพอที่จะหาทางเอารหัสจากคุณรณชัยได้ คุณรณชัยเป็นหัวหน้ากองข่าวซึ่งมีหน้าที่ออกรหัสโดยเฉพาะ ดิฉันมีความสัมพันธ์ส่วนตัวกันพอสมควร ไม่ต้องหนักใจหรอกค่ะคุณหมอ คำพูดของหญิงสาวทำให้หมอบอลสอบยิ้มออกมาได้ หลังจากปรึกษาวางแผนกันอีกชั่วครู่หมอบอลสอบก็รายงานอาการของหญิงสาวทางโทรศัพท์ภายในเข้าไปยังศูนย์บัญชาการสายฟ้าแลบเพื่อขออนุมัติพาวิริยดาผ่านอุโมงค์ใต้ดินเข้าไปพักผ่อนยังศูนย์บัญชาการต่อไป ศูนย์บัญชาการอนุมัติ ทั้งสามคนหันหน้ามายิ้มให้กันแล้วพากันเดินออกจากห้องพยาบาลฉุกเฉินมุ่งหน้าเข้าหาห้องลิฟต์ แล้วทะลุลงมายังอุโมงค์ใต้ดินซึ่งทำเป็นห้องอิเล็กทรอนิกส์สำหรับตรวจเช็คยานพาหนะทุกคันที่จะผ่านเส้นทางใต้ดินไปยังศูนย์บัญชาการสายฟ้าแลบด้วยเครื่องมืออันทันสมัย ซูบารุ GFT สีฟ้าคาดเหลืองหมายเลขทะเบียน6คควาย2185ยังคงจอดสงบนิ่งอยู่ณที่เดิม ป้ายภาษาไทยขนาดกระทัดรัดที่มีข้อความว่าห้ามใช้ชั่วคราวถูกคล้องเอาไว้ที่หน้ากระจกรถ วิริยดาชำเลืองดูรถของเธอนิดนึง แล้วหันมายิ้มกับยุพดี ขยับจะพูดแต่หมอบอลสอบบุ้ยใบให้ดูลำโพงวิทยุขนาดเล็กที่ติดตั้งอยู่บนเพดานเหนือศีรษะเสียก่อน เธอก็เลยต้องสงบปากสงบคอเข้าไปยืนอยู่เบื้องหน้าช่องทางเข้าออกซึ่งออกแบบเป็นประตูทึบเหมือนกับห้องลิฟต์ไม่มีผิด วิริยดาเอื้อมมือไปกดปุ่มที่เรียงรายอยู่บนแผงทางด้านซ้ายมือ ประกายไฟสีแดงสว่างวาบเหนือห้องประตูลิฟต์พร้อมๆกับปรากฏเสียงพูดห้วนๆดังมาจากลาวสปีกเกอร์ซึ่งติดตั้งอยู่บนเพดานห้องนั้น แจ้งนามผู้ผ่าน พร้อมด้วยรหัสประจำวัน วิริยดาขยับตัวเข้าไปชิดประตูห้องลิฟต์แล้วยื่นหน้าเข้าไปพูดกับช่องเล็กๆที่ทำหน้าที่เป็นไมโครโฟนนั้น วิริยดาทรงสุข พนักงานหมายเลข0404รหัสผ่านลอนดอน พอพูดจบ วิริยดาก็ถอยหลังออกมา หมอบอลสอบขยับตัวเข้าไปพูดเป็นคนถัดไป นายแพทย์วัฒนาวงคำจันทร์ พนักงานหมายเลข0409รหัสผ่านลอนดอน นางพยาบาลสูงอายุเป็นคนสุดท้ายที่เข้าไปรายงานกับเครื่องคอมพิวเตอร์ของช่องทางลับ นางพยาบาลผู้ช่วย นางสาวไกลยดามณีวงศ์พนักงานหมายเลข0408รหัสผ่านลอนดอน ประกายไฟสีแดงบนหลอดไฟเหนือห้องลิฟต์ดับวูบลง ชั่วอึดใจก็ปรากฏจุดไฟสีเขียวกระพริบทีๆกันเป็นระยะระยะ แล้วก็ดับวูบลงอีกครั้ง ต่อจากนั้นประตูห้องลิฟต์ก็เลื่อนออกช้าๆ บุคคลทั้งสามหันมายิ้มให้กันแล้วพาตัวเองผ่านเข้าไปอย่างรวดเร็ว นายแพทย์บอลสอบนางพยาบาลยุพดีหรืออีกในหนึ่งก็คือนายแพทย์วัฒนา นางพยาบาลไกลยดาซึ่งเป็นบุคคลลึกลับที่สุด กำลังพาหญิงสาวซึ่งถูกฉีดยาล้างสมองผ่านเข้าไปในใจกลางของศูนย์บัญชาการสายฟ้าแลบ จบตอนที่ 6 แล้วนะครับ โปรดติดตามรับฟังตอนต่อๆไปนะฮะ ขอบคุณทุกท่านที่กรุณาติดตามรับฟังมาโดยตลอดนะครับ ขอบคุณหลายๆครับ